บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัจมะอีนอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมที่รักยิ่งครับก็กลับมาศึกษา ในประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มในตอนที่ 25 ซึ่งเราได้กล่าวแล้วว่าเมื่อ ไซนาอุมัรได้รับมอบเมืองจากพระสังฆราชซอฟเรโนส แห่งจักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์แล้วก็ได้ประกาศปฏิญญาแห่งกรุงเยรูซาเล็มเป็นปฏิญญาอุมัร ต่อ ชาวเมืองเยรูซาเล็มก็ต้องเข้าใจว่า กรุงเยรูซาเล็มนั้นในพื้นที่ตรงนี้ เรียกว่าไซดินามูซาอะลัยฮิสสลามที่นำพามุสลิมออกมาจากเงื้อมมือของฟิรอูนในตอนนั้นแน่นอนมุสลิม ปัจจุบันมุสลิมจะเป็นจีนก็ได้มุสลิมจะเป็นอุยกูร์มองโกลก็ได้เป็นเติร์กก็ได้เป็น ชวาก็ได้ เป็นแอฟริกาก็ได้ ในตอนนั้นน่ะมุสลิมเป็นชาวยิว ก็คือเป็นลูกหลานของไซดินายากูบอะลัยฮิสสลามแต่ว่าพวกเขาก็เดี๋ยวศรัทธาเดี๋ยวไม่ศรัทธานบีก็ยังต้องเรียกร้องให้พวกเขามีศรัทธาอยู่เดี๋ยวตอนนี้อัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกว่าถ้าเจ้ามีศรัทธาเราก็จะมอบแผ่นดินให้เจ้าได้ มีที่ทำอามัลอิบาดะห์ โดยแผ่นดินที่มีความสำคัญ ที่สามารถเป็นทั้งกิบลัตได้แต่เจ้าจะต้องกระทำพันธสัญญาว่าเจ้าจะเป็นศรัทธาชนเป็นมุมินและตอนนี้เองก็ไซยิดนามูซาอะลัยฮิสสลามก็พาพวกเขาแต่พวกเขาก็ตบัดสัตว์อยู่ในแต่ละวันไซยิดนามูซาอะลัยฮิสสลามก็บอกว่างั้นก็ฮุกกลมมาแล้วว่าสิ้นสุดภารกิจและพันธกิจของฉันให้ไซยิดนาฮารูนอะลัยฮิสสลามนำพวกเขาต่อไปแล้วก็ต่อจากนั้นก็มีแต่งตั้งผู้อื่นนำพาต่อไปรวมทั้งนบีอื่นๆนำพาพวกเขาเข้ามายังเยรูซาเล็มนี่ก็ที่มาก่อนแต่เมื่อพวกเขาได้ครองเยรูซาเล็มแล้วในที่สุดจนทั้ง มีนบีต่างๆมาที่จะเตือนสติพวกเขาไม่ว่าไซดินาดาวูดอะลัยฮิสสลามและก็ไซดินาสุไลมานอะลัยฮิสสลามพวกเขาก็ยังไม่นับสองท่านนี้เป็นนบีด้วยซ้ำในความตกมุรตัดของพวกเขา ในความกุฟรของพวกเขาและในความ นิฟากของพวกเขาก็ยังไม่นับนบีทั้งสองเป็นนบีด้วยซ้ำก็ยังเรียกว่ากษัตริย์เดวิดกับกษัตริย์โซโลมอนนี่เป็นต้นเพราะฉะนั้นในความผิดของพวกเขาอาชญากรรมของพวกเขาอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทรงส่งนบีอื่นๆมาอีกเช่นมาถึงนบีซักริยาวันนบียะฮยาวันนบีอีซาอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามจนกระทั่งพวกเขาก็กุฟรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาโดยพยายามที่จะสังหารไซยิดนาอัลมาซีฮ์อีซาบุตรของมารยัมนั่นเป็นที่มาก่อนไม่ว่าอย่างไรก็ตามผลแห่งการกุฟรของพวกเขาก็ทำให้ดับบาลาอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้พวกเขาได้ถูกพวกโรมันปราบปราม แล้วก็ จับตัวพาไปเป็นทาสอยู่ทั่วจักรวรรดิโรมันทั้งในยุโรปในแอฟริกาเหนือและก็ในบริเวณที่เป็นตะวันออกกลางและทำให้ชาวยิวสูญเสียดินแดนตรงนี้และก็จักรวรรดิโรมันก็ยึดครองดินแดนนั้นต่อและก็ในสุดจักรวรรดิโรมันก็เป็นคริสต์อย่างที่ได้เล่ามาในตอนที่ 24 พอจักรวรรดิโรมันเป็นคริสต์คราวนี้ก็ปรากฏว่าพวกเขาก็ไม่อนุญาตเนื่องจากว่าชาวคริสต์ก็ในช่วงเวลานู้นสมัยสงครามครูเสดพวกเขาก็เกลียดชาวยิวอย่างมาก โดยถือว่าชาวยิวเป็นผู้ที่ได้สังหารพระเยซูดังนั้นชาวยิวจึงไม่ควรอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ชาวโรมันได้ กวาดล้างพวกเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นพวกโรมันไบเซนไทน์ก็ไม่อนุญาตให้ชาวยิวอยู่โดยสิทธิตรงนี้ เป็นสิ่งที่คริสตจักรทำไว้ก่อนก็คือคริสตจักรปกครองกรุงเยรูซาเล็มและคริสตจักรไม่ให้ชาวยิวอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเป็นการลงโทษดังนั้นพอไซยินาอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุเข้ามารับกรุงเยรูซาเล็มต่อจาก ชาวคริสต์ท่านก็ถือโดยให้เกียรติตรงนั้นเพราะนั้นไม่มีชาวยิวอยู่ เนื่องจากชาวคริสต์หลายร้อยปีมาเนี่ยได้ขับไล่ชาวยิวไปจนหมดท่านก็ได้ประกาศว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบผู้เป็น คอลิฟะห์ของรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้แก่ต่อคริสตจักรว่าบัดนี้รัฐอิสลามได้รับอามานะห์ในการดูแลรับมอบอามานะห์ในการดูแลกรุงเยรูซาเล็ม มาจากครอบครองการครอบครองของคริสตจักรดังนั้นจักรวรรดิอิสลามหรือว่า IS ก็ให้หลักประกันว่าชาวคริสต์จะยังคงอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มโดยได้รับสิทธิและเสรีภาพในการประกอบศาสนกิจวัดวาอารามโบสถ์คริสตจักรคอนเวนต์ต่างๆของชาวคริสต์จะรับการคุ้มครอง ไม่มีแม้แต่ทรัพย์สินสักชิ้นเดียวเชิงเทียนทองคำ จานชามเครื่องเงินเครื่องทองของพวกเขาที่จะถูกปล้นชิงไปถูกยึดไปไม้กางเขนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาวางประดับไว้ในเมืองก็จะได้รับการคงอยู่ตามเดิมไม่ว่าจะบนหลังคาโดมอะไรต่างๆจะคงอยู่ตามเดิมชาวคริสต์จะยังคงครอบครองทรัพย์สินที่ครอบครองมาโดยชอบหลายร้อยปีก่อนตามเดิมไม่มีมุสลิมคนใดจะไปยื้อแย่งมาจากพวกเขายกเว้นจะเป็นการ ซื้อขายกันโดยเสน่หาและความพอใจและชาวอาหรับเบดูอิน ถ้าจะเข้ามาในเมืองก็จะเข้ามาในฐานะคนที่นำแพะแกะมาขายนำผ้าพรมทอมาขายแล้วก็ออกไปจากเมืองไม่ถือสิทธิ์ในการว่าเป็นมุสลิม แล้วก็เข้ามาอยู่เกะกะเต็มบ้านเมือง ที่พวกโรมัน สร้างและเมนเทนไว้อย่างอลังการและสวยงามนี้ในประการต่อไปก็คือเป็นเวลาหลายร้อยปีที่คริสตจักรได้ปกครองกรุงเยรูซาเล็มและไม่อนุญาตให้ชาวยิวเข้ามา เพราะฉะนั้น IS หรือ รัฐอิสลามก็จะ ให้เกียรติต่อความรู้สึกนี้โดยไม่อนุญาตให้ชาวยิวกลับเข้ามาอยู่ในเมือง ตามที่ชาวคริสต์ได้ปกครองเมืองนี้มาก่อนและได้วางหลักเกณฑ์ไว้และชาวยิวก็ได้สูญเสียสิทธิในการครอบครองนี้ไปโดยชอบธรรมไปแล้วเนื่องจากพวกเขาสูญเสียเมืองนี้ไปให้แก่โรมันและพวกเขาก็หลุดไปจากเมืองนี้ตอนนั้นก็ 600-700 ปีไปแล้วประมาณ600 ปีไปแล้วไซยิดนาอุมัรอิบนุคอตตอบผู้เป็นคอลิฟะห์ของรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงยืนยัน ปฏิญญานี้ที่กระทำไว้กับคริสตจักรนี่ครับเป็นสิ่งที่โลกไม่ค่อยได้รับรู้เพราะฉะนั้นคิดว่าประวัติกรุงเยรูซาเล็มตามที่เราได้พูดคุยกันนี้ ท่านผู้ชมจะได้นำสิ่งนี้ไปสื่อสารให้แก่ ผู้คนในสังคมได้รับทราบและก็หนึ่งเป็นการมุญาฮะดัตเพื่อที่จะช่วยเหลือศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลา เพื่อที่จะ ยืนหยัดให้ความเป็นธรรมได้อยู่ในสังคม มนุษยชาติ ในขณะที่โลกตะวันตกที่เป็นลูกหลานนักรบครูเสดครอบครองอาวุธที่เป็นสื่อขนาดใหญ่ และก็สื่อขนาดย่อยๆทั่วโลกคือสื่อท้องถิ่น ก็ซื้อข่าวนั้นมาและก็พูดซ้ำตามที่เขาสอนให้พูด อย่างข่าวตอลิบันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจาก ไม่มีลงข่าวว่าผู้หญิงเด็กเล็กพากันชูธงโบกสะบัดธงให้แก่ตอลิบันอะไรต่างๆไม่มี ก็จะมีข่าวนั้นก็มีอย่างเดียวว่าคนนู้นก็เป็นห่วงสถานภาพของสตรีคนนี้ก็เป็นห่วงว่าผู้หญิงจะต้องคุมบุรุกรหนักๆจะเสียทรงผมที่อุตส่าห์ไปเซ็ต ไปไดเอาไว้อะไรเป็นต้นก็จะพูดย้ำข่าวไทยก็เอาแต่เรื่องนี้มาพูดซ้ำต่อว่าบัดนี้ตอลิบันก็ยึดนู่นได้ยึดได้ก็ดีแต่คนก็ยังเป็นห่วงใน สถานภาพสตรีอะไรต่างๆก็หวังว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มและก็อัลกุดส์ ในเรื่องปฏิญญาที่ไซดินาอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้กระทำไว้นั้น เราจะได้นำไปเป็นความรู้ในการที่จะทำให้สังคมได้รับรู้ด้วยเช่นเดียวกันจากนั้นมากรุงเยรูซาเล็มก็อยู่ในอ้อมอกของ IS หรืออ้อมอกของรัฐอิสลามมาหลังจากปีคริสตศตวรรษที่ 7 ปี 637 ก็สืบมาจนถึงประมาณศตวรรษที่ 11 จาก 7 7 8 9 10 11 อีก 500 ปี หลังไซดินาอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอาณาจักรอิสลามซึ่งคอลิฟะห์อับบาซียัตก็เริ่มเสื่อมลงแล้วก็มีมุสลิมกลุ่มใหม่ๆที่พังอาจขึ้นมาโดยเฉพาะยิ่งพวกเซลจุกเติร์กและเซลจุกเติร์กนี่ก็พังอาจขึ้นมาแล้วก็ทำให้ดินแดนของจักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์ซึ่งเสียเยรูซาเล็มให้แก่ไซนาอุมัรเนี่ยซึ่งมีขนาดใหญ่มาก มีพื้นที่ตั้งแต่อเล็กซานเดรียตั้งแต่ในตูนิเซียไปจนถึงบริเวณที่เป็นบอลข่านที่เป็นกรีกฮังการีโปแลนด์บอสเนียอะไรต่างๆรวมทั้งตุรกีทั้งหมดเนี่ยค่อยๆหดเล็กลงหดเล็กลงหดเล็กลงในพื้นที่ที่เป็นบริเวณกรีกอนาโตเลียก็เป็นที่ตั้งของอาณาจักรเซลจุกเติร์ก มีสุลต่านแห่งเซลจุกเติร์กก็ทำให้จักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์มองเห็นว่าพื้นที่ของจักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์เนี่ยซึ่งเคยมีอยู่10ส่วนปัจจุบันนี้ได้สูญเสียให้แก่มุสลิมไปจนเหลือเพียงแค่ประมาณ3ส่วนกว่าๆก็เป็นห่วงสามารถมองเห็นอนาคตได้ว่าถ้าเป็นเช่นนี้อนาคตจักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์ก็จะลดเล็กลงไปเรื่อยๆ500ปีเล็กลงไปขนาดนี้พื้นที่10ส่วนเหลือ3ส่วนมันถ้าไปอีก100ปีก็คงจะเหลือส่วนกว่าๆแล้วถ้าไปอีก100กว่าปีก็คงจะหมดจากความวิตกกังวลนี้ จักรพรรดิแห่งโรมันไบเซนไทน์ก็เขียนหนังสือไปยังคริสตจักรตะวันตกซึ่งโรมันตะวันตกล่มไปแล้วแต่พังงาดขึ้นมาเติบโตขึ้นมาโดยคนเถื่อนเหล่านี้ พัฒนาแล้วก็เข้ารีดเป็นคริสตชนแล้วก็สร้างเป็นอาณาจักรแว่นแคว้นแห่งดินแดนยุโรปที่เป็นศักดินา ดินแดนศักดินาก็มีปราสาทต่างๆในบริเวณที่ปัจจุบันเป็นฝรั่งเศส ในเยอรมันในอิตาลีในอังกฤษในสเปนโปรตุเกสเป็นต้นแต่พวกเขาบรรดากษัตริย์เล็กกษัตริย์น้อยเหล่านี้ซึ่งยังไม่รวมเป็นประเทศ ก็ขึ้นตรงต่อพระสันตะปาปากรุงโรมเพราะฉะนั้นจักรพรรดิโรมันตะวันออกก็เขียนไปถึงพระสันตะปาปาให้ส่งกองทัพมาช่วยให้ทำไงได้ ไป เทศนาให้ชาวคริสต์ในยุโรปตะวันตกเนี่ย ยอมที่จะมากอบกู้แผ่นดินเยรูซาเล็มซึ่งแน่นอนถ้าพวกเขามาก็จะ ต้องเผชิญหน้ากับคนที่ปกป้องดินแดนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเติร์กเห็นพวกเซลจุกและกลุ่มมุสลิมต่างๆกับพวกเคิร์ดและในสุดทำให้พวกเคิร์ดก็ดีและพวกเซลจุกเติร์กเนี่ยต้องสูญเสียเลือดเนื้อและทรัพย์สินและก็จะอ่อนแอลงไปแล้วก็จะทำให้จักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์คงอยู่ได้โดยพระสันตะปาปาในช่วงเวลานั้นก็จะเป็นพระสันตะปาปาเออร์บันที่2ปรากฏว่าคนที่รับลูกจากข้อมูลนี้ก็คือบาทหลวงคนหนึ่งเฮอร์มิตก็นำสิ่งนี้ไปขยายความต่อเที่ยวเทศนาเขียนหนังสือ เขียนสารไปยังโบสถ์ต่างๆทั่วทั้งดินแดนคริสตจักรตะวันตกแต่พอปุ๊บเพื่อปลุกเร้าผู้คนพอผู้คนเรียกว่าบิ้วอารมณ์ผู้คนดีแล้วพระสันตะปาปาก็ประกาศว่าผู้ใดที่ไปรบกับพวกศาสนาของพระมหัมมัดซึ่งถือว่าเป็นแอนติไครสต์เป็นศาสดาปลอมเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงมีพระบุตรและทรงส่งพระบุตรมาไถ่บาปคนในโลกนี้แล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่จะมีคนอย่างมูฮัมหมัดต้องมาสอนอะไรอีกเซดินามูฮัมหมัดตามที่มุสลิมเชื่อนั้นจึงเป็นศาสดาปลอมและศาสนาของพวกเขาก็เป็นศาสนาของ ผีป่าซาตานและป่าเถื่อนด้วยความรู้สึกอย่างนี้คนในยุโรปก็ไม่รู้จักอะไรแต่พวกก็มีศรัทธา แล้วก็เชื่อตามพระศาสนจักรเพราะพวกเขาอ่านหนังสือไม่ออก แต่ในศาสนจักรนั้นนะมีห้องสมุดพระเท่านั้นคือบาทหลวงเท่านั้นที่อ่านเขียนได้ ก็เชื่อนี่ก็คือเหมือนกับข่าวสื่อตะวันตกที่ครอบงำชาวโลกก็ครอบงำมาแต่ตอนนู้นปัจจุบันนี้สื่อตะวันตกก็ยังคงครอบงำอยู่เพราะฉะนั้นในขั้นตอนดังกล่าวจึงเกิดสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งขึ้นโดยมีพลทหารเดินเท้าที่รวบรวมมาจากชาวบ้านชาวไร่ชาวนาทาสติดที่ดินในยุโรป 2,000 13,000 คนและอัศวินขี่ม้าอีกประมาณ 1,300 กว่าคนหรือเปล่าแล้วก็นำด้วยกษัตริย์ต่างๆแล้วก็อัศวินขุนศึกเจ้าของปราสาทต่างๆแล้วก็เดินทางมาแล้วก็ เดินเรือแล้วก็มาขึ้นเรือ ในดินแดนอนาโตเลียแล้วก็เดินเท้าต่อมาก็พวกเขาจะถูกพวกเซลจุกเตอร์ซุ่มโจมตีก็เสียหายย่อยยับแต่พวกเขาก็ฟันฝ่ามาได้เดินจากบริเวณที่เป็นอนาโตเลียเพื่อจะเข้ามายังบริเวณที่เป็นซีเรียปัจจุบันมายังเลบานอนใกล้เข้ามายังจอร์แดนแล้วก็จะมาถึงจากเลบานอนก็เข้าสู่ดินแดนที่เป็นปาเลสไตน์ พวกเขาก็เผชิญกับความอดอยากแห้งแล้ง ความหนาวเหน็บและโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ถูกซุ่มโจมตีโดยกองทัพมุสลิมต่างๆแต่พวกเขาก็ฟันฝ่ามาได้จนกระทั่งมายืนอยู่เบื้องหน้ากำแพงเมืองเยรูซาเล็มอินชาอัลลอฮ์วันนี้เราก็มาศึกษาประวัติกรุงเยรูซาเล็มและก็อัลกุดส์จบในตอนที่25และเราจะมาศึกษาต่อในตอนที่26ต่อไป อินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์